สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมาสาธิตวิธีการทำเมนูข้าวผัดผงกะหรี่กุ้งนั่นเองนะฮะก็เผื่อทางบ้านเบื่อข้าวผัดธรรมดาละเผื่อข้าวผัดปูเผื่อข้าวผัดทั่วไปแล้ววันนี้ก็จะมาลองทำเป็นพวกข้าวผัดผงกะหรี่ดูบ้างนะฮะได้อารมณ์แบบว่าเครื่องเทศนิดหนึ่งรับรองว่าอร่อยไม่แพ้กันแน่นอนฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับส่วนผสมของข้าวผัดผงกะหรี่กุ้งครับ อันดับแรกก็จะมีข้าว กุ้งหั่นชิ้น สามเกลอครับ ต้นหอม ไข่ไก่ มันกุ้ง ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส และสุดท้ายเป็นผงกะหรี่นั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยครับ เรามาผัดข้าวผัดกันเลยนะครับท่านผู้ชมตั้งกระทะให้ร้อน อันดับแรกเนี่ยจะเป็นสไตล์ผมนะก็คือจะผัดไข่ก่อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปฮะ โอเคเอาให้ร้อนเลยนะ เดี๋ยวมันจะติดกระทะนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเทฟลอนที่จริงไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเกิดเป็นกระทะเหล็กตามบ้านท่านเนี่ยก็ ให้ร้อนจัดนะฮะแล้วก็ค่อยใส่น้ำมันลงไป นี้เราจะให้สุกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะ เพราะไข่มันจะสีสวยกว่านะครับท่านผู้ชม โอเค เข้าไป ตอนนี้ก็เบาไฟลงครับ เดี๋ยวเราจะผัดกระเทียมต่อ นะ แต่ตรงกระเทียมเนี่ยไฟไม่ต้องแรงมากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ากระเทียมมันจะไหม้ เอาให้เขาแตกตัวนิดนึง กระเทียมเยอะๆหน่อยก็อร่อยเหมือนพวกข้าวผัดกระเทียมเนี่ยอะไรประมาณนี้นะฮะ พอน้ำมันน้อยก็เติมนิดนึงนะฮะ แต่ไม่ต้องเยอะมาก นะอาจจะลินออกนิดนึงก็ได้พอพอกระเทียมเริ่ม หอมดี นะฮะตามไปด้วยมันกุ้งเลยท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวผัดจานนี้มันจะแบบว่าครีมมี่ครีมมี่นิดนึงนะฮะอร่อย แล้วก็สีสวยมากดูสิท่านผู้ชม หอมมากเลยนะฮะตามไปด้วยกุ้งครับ กลับมาไฟแรงนิดนึงนะ เริ่มกลับมาไฟแรงแล้วแล้วก็เพื่อไม่ให้มันไหม้ครับอันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส กุ้งวันนี้ผมหั่นชิ้นใหญ่เลยนะเพื่อความสะใจ แป๊บเดียวนะเดี๋ยวเราจะคั่วกับข้าวต่อส่วนข้าวเนี่ยเราก็ใช้เป็นพวกข้าวค้างคืนหรือปาดเวลาหุงข้าวในหม้อหุงข้าวเสร็จปาดหน้า เก็บไว้ผัดก็ได้หรือว่า ก่อนจะผัดเอาไม่มีไม่มีข้าวไม่มีข้าวที่แบบว่าค้างคืนหรือข้าวหน้าหน้าข้าวจริงๆก็ตักออกมานะฮะเผื่อแผ่ให้เย็นหรือว่า เอาใส่เข้าไปในตู้เย็นก็ได้ให้ให้อุณหภูมิมันเย็นนิดนึงนะฮะแล้วก็ค่อยมาผัดมันจะร่วนสวยผัดอร่อยนะครับ วันนี้ก็ตามไปด้วย ผงกะหรี่เลยนิดนึง ให้มันโดนความร้อนนิดนึงนะครับพวกผงกะหรี่พวกขมิ้นเนี่ยมันจะหอมมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยข้าวครับ เบาไฟนิดนึงนะ ตามไปด้วยไข่ครับ ช่วงนี้นี่ก็คลุกให้มันเข้ากันนะท่านผู้ชม นะตอนนี้เนี่ยเบาไฟที่สุดเลยคลุกให้มันเข้ากันก่อนครับอาจจะชิมรสชาติด้วยหน่อยนึงก็ได้ อืม โอเค แล้วก็กลับมาเร่งไฟ นะ <coughs> สีสันหน้าตาเริ่มน่าทานแล้วท่านผู้ชม ผมก็จะขอเคลียร์นิดนึงนะเริ่มซกมกแล้ว <coughs> นั่นแหละฮะแล้วเราก็คั่วเขา นะถ้าเป็นกระทะจีนก็กระดกเข้าไป นะฮะ เนี่ยนะฮะ กุ้งมันก็จะระอุมันก็จะสุกไป เรื่อยๆนะไม่ต้องเป็นห่วง ไอ้ก่อนจะใส่ข้าวกุ้งไม่ต้องสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้สุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ พอเราคั่วเราผัดข้าวไปอีกเนี่ยมันก็จะสุกเพิ่มอีก เนี่ยแหละฮะได้ที่แล้ว พอครับใส่ต้นหอมทางบ้านถ้าเกิดชอบข้าวโพดหรือว่าแครอทเป็นเต๋าๆใส่ไปด้วยก็ได้นะ ผัดอีกนิดหน่อยปิดไฟ แล้วก็เสิร์ฟได้เลยครับผมเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะก็ผัดเสร็จละตอนนี้นึกไม่ออกจริงว่าจะแต่งจานยังไงดีผมก็เลย เอาแบบนี้ง่ายๆไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดทางบ้านมี มีอะไรแนะนำแบบเฮ้ย ส่งรูปเข้ามาแชร์มาร่วมสนุกกันได้แบบว่าแบ่งปันกันดูได้เหมือนกันนะฮะส่วนสูตรเนี้ยก็ที่เดิมเลยนะฮะเข้าไปที่ food travel dot ที วี นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันหลังสวัสดีครับ